สวัสดีค่ะ หลายคนคงจะเห็นจากปกคลิปแล้วนะคะ คลิปนี้เราจะมาเปิดเผยหน้าที่แท้จริงของคุณ Bonehilda กันจริงๆมีคลิปที่คนอื่นๆเนี่ยเคยทำมาเยอะแล้วนะคะ
จริง
แต่ว่าคลิปนี้เราจะมาเพิ่มเติม story ของเขาให้นิดนึง คุณผีแม่บ้านโครงกระดูกเนี่ย เปิดตัวครั้งแรกในเกม The Sims Making Magic ในปี สองพันสาม ซึ่งวิธีเรียกเนี่ยเราก็จำเป็นจะต้องใช้วิธีการเคาะโลงศพนะคะ เพื่อเรียกเขาออกมาทำความสะอาด แต่ว่าใน The Sims สี่ นี้การเรียกคุณผีแม่บ้านออกมาเนี่ยสามารถเรียกได้โดยการใช้โต๊ะสื่อวิญญาณนะคะ หรือจะสร้างวงกลมเพื่อเรียกคุณผีแม่บ้านออกมาก็ได้ แสดงว่าเป็น เอ็น พี ซี ที่อยู่กับ The Sims มานานแสนนาน มาช่วยกันทำ Ambrosia เพื่อคืนชีพให้กับคุณ Bonehilda กันเถอะค่ะทางนี้ก็ได้สร้างซิมขึ้นมาหนึ่งคนนะคะ ซิมตัวนี้มีชื่อว่าคามิลนะคะ จะรับภารกิจจากเราเป็นการสร้างอาหารทิพย์ขึ้นมาหนึ่งจานเพื่อคืนชีพให้กับคุณ Bonehilda นั่นเอง และในคลิปนี้เราก็จะแจกสูตรของ Ambrosia หรือว่าอาหารทิพย์ในเกม The Sims สี่ ด้วยนะคะสำหรับบ้านในวันนี้โหลดมาจากแกลเลอรี่นะคะของคุณ Black of Cat นะคะ อ่านชื่อถูกไหมไม่รู้เดี๋ยวแปะไว้ให้เลยในนี้ขอบคุณมากนะคะพริบตาเดียวบ้านก็มาอยู่ตรงหน้าเราแล้วนะคะ คือแบบถ้าคนอื่นจะสร้างบ้านสวยขนาดนี้เราจะสร้างเองไปทำไมวะโหลดมาจากแกลเลอรี่ก็ได้ทุกคน และก่อนที่เราจะมาทำ Ambrosia กันนะคะ เราจำเป็นจะต้องมีทักษะ skill กันก่อน ซึ่งทักษะที่จำเป็นเนี่ยมีอยู่ สาม อย่างด้วยกันก็คือ หนึ่ง Cooking Skill ต้องถึงระดับ สิบ สอง Gourmet Skill จะต้องถึงระดับ สิบ และอันสุดท้าย Gardening Skill เนี่ยขอแค่ระดับ เจ็ด เท่านั้น แน่นอนว่าคนอย่างเรานะคะ เปิดสูตร Tasting Cheat True ขึ้นมาก่อนเลย จากนั้นก็พิมพ์ตามที่เราพิมพ์ในคลิปได้เลยนะคะ แล้วกด Enter เมื่อกี้เนี่ยเป็นสูตรของ Cooking Skill นะคะ และถ้าเป็น skill อื่นๆ เราก็แค่เปลี่ยนชื่อ skill ที่เราต้องการจะอัพ แล้วก็เลเวลที่เราต้องการแค่นั้นเอง ต่อไปก็จะเป็น Gourmet Level นะคะ เราก็สามารถพิมพ์สูตรเข้าไปได้เลยค่ะ ไม่จำเป็นต้องพิมพ์ Testing Cheat True อีกรอบแล้ว แล้วก็กรอกเลเวลเป็นเลเวลสิบไปได้เลย Gardening Skill เป็น skill สุดท้ายนะคะ ก็ทำเหมือนเดิมแต่ว่าเราจะอัพเลเวลไปแค่ เจ็ด พอ เพราะว่าใช้แค่นี้เนาะ เรามาทำความรู้จักกับคุณ Bonehilda เบื้องต้นก่อน ซึ่งคุณ Bonehilda เนี่ยจริงๆแล้วเขาไม่ใช่วิญญาณหรือว่าไม่ใช่ผีเหมือนปกติที่เราเคยเจอนะคะ การให้ทาน Ambrosia เพื่อคืนชีพเนี่ยเป็นเพียง story ที่เราสร้างมาเท่านั้น ตัวของคุณ Bonehilda เนี่ยเมื่อถูกอัญเชิญจะอยู่ในละแวกบ้านของเราเป็นเวลา สิบสอง ชั่วโมงเท่านั้น และสามารถอัญเชิญมาได้ใหม่โดยที่ไม่มีระยะเวลา cooldown โคตรเลิศซึ่งคุณ Bonehilda เนี่ยพอออกมาเขาก็จะทำความสะอาดถูพื้นนะคะ แล้วก็บางครั้งถ้าของที่บ้านเราพัง จะสามารถซ่อมของในบ้านได้ด้วย ถ้าเกิดว่าเรามีเด็กทารกเขาก็จะดูแลเด็กทารกให้เราด้วยนะ ไม่ใช่แค่นั้นคุณ Bonehilda เนี่ยยังช่วยปกป้องเราจากสิ่งชั่วร้ายนะคะ ต่อสู้กับผีร้ายและที่สำคัญที่อัปเดตมาใหม่ล่าสุด สามารถต่อสู้กับโจรให้ด้วยเป็นผีโครงกระดูกที่green flag ขนาดนี้อยากรู้เลยนะคะว่าหน้าตาที่แท้จริงจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะไปพูดถึงเรื่องวัตถุดิบในการทำอาหารทิพย์กันต่อเลย และส่วนผสมที่ใช้ทำ Ambrosia นะคะ ก็จะประกอบด้วย หนึ่ง ปลา Angelfish ซึ่งอันนี้เราสามารถหาได้ในเมือง Willow Creek สอง ดอก Dead Flower เป็นดอกไม้ที่หาได้จากการนำดอกกล้วยไม้นะคะ มาติดตากับทับทิม และสุดท้ายก็คือ Potion of Youth ที่ได้มาจากการใช้ Reward Store ในการซื้อ หนึ่งพันห้าร้อย point มาที่วัตถุดิบแรกของเรานะคะ ก็คือปลา Angelfish ซึ่งเราจะเข้ามาหากันที่เมือง Willow Creek เขาก็จะสามารถแบ่งออกเป็น หก ล็อตนะคะ ซึ่งใน หก ล็อตเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยบ้านที่อยู่อาศัยแล้วก็พื้นที่สาธารณะ ดูจากแมปกว้างๆเมื่อกี้เนี่ยก็คือ Willow Creek เนี่ยถูกล้อมไปด้วยแม่น้ำใช่ไหมคะ ซึ่งเราก็น่าจะตกปลาตรงไหนก็ได้ แต่ว่าเราจะเจอ Angelfish ไหมนี่ก็อีกเรื่องหนึ่งนะ เคยทำ Ambrosia ครั้งหนึ่งตอน อีเวนต์ Grim Reaper แต่ว่าอันนั้นเกมเขาตั้งใจให้เราหาได้ง่ายนะคะ นี่เรามาหาเองไม่รู้ว่าจะง่ายหรือเปล่า วันแรกก็ผ่านไปแบบหดหู่นะคะ ไม่ได้อะไรเลย ต้องกลับบ้านมาพักผ่อนนอนหลับก่อน และในวันที่สองเรากลับมาที่ Willow Creek อีกครั้ง แต่ว่าครั้งนี้มาในย่านที่อยู่อาศัย คือเราก็หาข้อมูลมานะคะ คนก็บอกกันว่าปลา Angelfish เนี่ยตกได้ในเมือง Willow Creek แต่ว่านี่ตกมาสองวันแล้วยังไม่เจออะไรเลย มีจริงปะเนี่ย แล้วบางครั้งก็ขี้เกียจให้ซิมกลับบ้านค่ะ ก็เลยจำเป็นต้องนอนสวนสาธารณะนะคะ กลายเป็น homeless ชั่วคราว คือก็ขออนุญาตกดเร่งเวลาด้วยนะคะ แต่เราจะสังเกตซิมตลอดเวลาเขาจะตกปลาได้อะไรอะ เราจะกดหยุดเว้ย แล้วก็ซูมเข้าไปดูก่อน ไอ้เหี้ยได้แซลมอนอีกแล้วอะ ไม่ใช่ Angelfish แรงกว่าได้แซลมอนก็คือตอนนี้ได้เป็นขยะมาด้วย อากาศข้างนอกร้อนไม่ไหวแล้วนะคะ คามิลน่าจะต้องพักแค่นี้แล้วก็กลับบ้านก่อน พอกลับมาถึงบ้านเนี่ยเราก็จะทำการ summon คุณ Bonehilda มานะคะ เพื่อขอกำลังใจหน่อย คุณ Bonehilda อดทนหน่อยนะคะ แค่วัตถุดิบแรกก็คือหายากมาก แต่ว่าเราจะพยายามหามาให้ได้นะ
Samzibi. Kumbar Panavi.
คือทุกคนจริงๆอ่ะ พวกอาหารทิพย์หรือ Ambrosia เขามีให้โหลดในแกลเลอรี่นะคะ แต่ว่ามันจะง่ายเกิน เราก็เลยเอามาตามหาเองเลยตั้งแต่วัตถุดิบแรก เป็นไงล่ะ อยากหาตั้งแต่วัตถุดิบแรกค่ะ มาเกือบเจ็ดวัน เอาช่วงระหว่างที่เรากลับบ้านมาพักวันหนึ่งทุกคน เรื่องที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น ในที่สุดขโมยก็ขึ้นบ้านเราแล้ว โอ้ย รอตั้งนานกว่าจะมา คือเราเล่นจบไปหลายคลิปหลายคอนเทนต์มากเลยนะคะ โจรยังไม่ทันขึ้นบ้านเราเลยจนมาคอนเทนต์นี้แหละ โจรขึ้น แล้วทำไมซิมมันต้องรอให้โจรขโมยเสร็จก่อนถึงจะไฟกันได้เนี่ย เรากดไฟไปสองรอบแล้วนะ เฮ้ย วันนี้เพิ่งรู้เลยนะคะว่าถ้าเกิดว่าโจรขึ้นบ้านตอนมีแม่บ้านโครงกระดูกกำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่เนี่ย เขาจะลุกขึ้นมา ไฟแทนเราได้ด้วยเหรอ เฮ้ย อย่างงี้ก็แบบว่าถ้ามีแม่บ้านโครงกระดูกนี่คุ้มมากเลยนะเนี่ย อ่ะ แล้วเนื่องจากวัตถุดิบแรกใช้เวลาหานานมากนะคะ เราจะใช้เวลาให้เป็นประโยชน์โดยการมาหาวัตถุดิบที่สองไปด้วยเลย ก็คือเจ้าดอก Dead Flower นั่นเอง มันก็จะเกิดจากการปักชำ เอ่อ เจ้าตัวกล้วยไม้กับทับทิมนะคะ แต่ว่าเจ้าสองดอกนี้มันก็หายากเหมือนกัน เพราะว่าสองดอกนี้มันก็เกิดจากการปักชำดอกอื่นๆอีกประมาณสี่ดอกเลย แต่ว่ามันก็มีทางลัดค่ะ ก็คือเรามาหาดูที่ร้านค้าเลยว่ามีขายหรือเปล่าอย่างเมื่อกี้เราก็เจอโปรแมงกาเนสหรือว่าทับทิมแล้วนะคะ หนึ่งอันก็เลยกดซื้อมาเลย เดี๋ยวจะเอากลับไปปลูกที่บ้าน กลับมารับชะตากรรมหาวัตถุดิบที่หนึ่งต่อนะคะ แต่อย่างน้อยปลาที่เราแบบตกได้มันก็ยังขายได้ไง เราแทบไม่ต้องทำงานเลย เฮ้ย ได้ ได้ปลาชนิดใหม่ว่ะ ลองคลิกดูก่อน เฮ้ยทุกคนเราได้ Angelfish แล้ว ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่า แต่ว่าน่าจะอันนี้แหละ มันดูเป็นแบบปลาธรรมดาเนาะ เออ <chuckles> แต่ก็คิดว่าน่าจะใช่เนี่ยแหละค่ะ เย้ ในที่สุดก็สำเร็จแล้ว อันต่อไปก็น่าจะเป็น Potion of Youth ที่ว่าเราสามารถหาแลกได้จากร้านค้าแลกของรางวัลอันนี้ เอ่อ จำได้ว่ามันราคา พันห้าร้อย แล้วเรามีแต้มอยู่ สามร้อยเก้าสิบ อะ โอ้โห หลังจากนี้จะต้องแบบว่าคอยทยอยเก็บแต้มให้ได้เยอะๆแล้ว แต่ไม่เป็นไรมันเก็บง่ายอยู่ค่ะ และช่วงระหว่างที่เรารอวัตถุดิบใช่ไหมคะ ปลาของเราเนี่ยจะต้องมีตู้ค่ะ แล้วก็เอามาใส่เลย ค่อนข้างตกปลาได้เยอะอยู่นะคะ แล้วก็แถมได้ปลาแปลกๆด้วยดูดิ แม่งเป็นปลาที่แบบมีแต่ก้างอะ น่ารักอยู่นะ พอใส่เต็มตู้แล้วก็จะประมาณนี้เลย โอ้โห สวยอยู่นะ Angelfish เด่นมากอะ มีปลาคาร์ฟด้วยนะคะ ใครเห็นบ้าง นี่ปลาคาร์ฟ ปลาคาร์ฟ ช่วงเวลาที่รอเก็บแต้ม point นะคะ แล้วก็รอต้นไม้ต้นทับทิมโต แล้วก็หาเจ้าตัวออคิดด้วยเนี่ย ก็มาจีบคุณ Bonehilda ไปค่ะ แต่ว่า <chuckles> สุดท้ายเหมือนเขาจะไม่เล่นด้วย ทำไมอะ แต่ว่าเราจะไม่ยอมแพ้นะคะ เพราะว่าเราวางแผนไว้ว่าเราจะมีลูกกับคุณแม่บ้านโครงกระดูก Bonehilda ค่ะ เพื่อดูก่อนว่าหน้าตาลูกของเราทั้งสองคนเนี่ยจะเป็นยังไงก่อนที่เราจะไปดูหน้าจริงของคุณ Bonehilda ค่ะ แล้ววันนี้ก็มาตลาดอีกวันแล้วนะคะ เราจะกดซื้อทั้งสองร้านเลย มาดูกันว่าร้านไหนจะมีนะคะ เมื่อกี้ร้านเนื้อไม่มี มาดูร้านดอกไม้ คิดว่าร้านดอกไม้ อุ๊ย มีจริงๆด้วยแต่แพงมากเลยอะ นี่ซื้ออันเดียวแทบหมดตัวเลยนะคะ เอาจริงปะเนี่ย อุ๊ย แล้วก็กดซื้อเหลืออยู่แปดซิโมเลียนเท่านั้นตอนนี้ ทั้งเนื้อทั้งตัว ไปกลับบ้านไปปลูกกัน ตอนนี้ต้นทับทิมของเราก็โตแล้วนะคะ แล้วก็ทั้งสองต้นเนี่ยมันจะเป็นดอกไม้กับผลไม้ที่ออกดอกออกผลในช่วงฤดูหนาว ก็รออีกนิดหน่อย ต้นกล้วยไม้เองก็เริ่มจะงอกแล้วด้วย อืม เราจะมาดูคำสั่งว่าสามารถทำอะไรกับคุณ Bonehilda ได้อีก อุ๊ย สามารถ Toy for Baby ได้แล้วอะ เฮ้ย เอาเลยดีไหมอะ แต่ว่าไม่อยากจะข้ามขั้นตอนนะคะ เดี๋ยวเรามา ask to be a romantic partner ก่อนละกัน เพื่อที่แบบว่ามันจะได้ถูกต้องตามขนบธรรมเนียมอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวมันจะหาว่าผิดผี เออ แล้วตอนนี้ก็ได้เป็น romantic partner กับคุณ Bonehilda เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะให้เขามาเดทกันนะคะ ที่สระว่ายน้ำ แล้วก็ให้ Try for baby ใน Hot Tub ค่ะ โรแมนติกอ่ะ
Doyum Galabe? Mirvalis.
ว้าย จะบอกว่าเราไม่เคยมีลูกกับแม่บ้านโครงกระดูกเลยนะคะ ไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นยังไงเหมือนกัน และแล้วก็ได้ Try for Baby เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะให้ Bonehilda กลับมาตรวจครรภ์ที่บ้าน แล้วก็ปรากฏว่า ท้อง อันนี้แบบดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เราไม่เคยเห็นคุณ Bonehilda ท้องเหมือนกัน ไม่รู้ว่าจะออกมาแบบแบบไหนอะอ๋อ แต่ว่าเรา add คุณ Bonehilda เนี่ยเข้า Family มาแล้วนะคะ ด้วยการกด Shift แล้วก็กด add เข้า Family ค่ะ จะได้ไม่ต้องแบบ summon เรียกมาอีก แล้วก็จะได้ควบคุมได้ง่ายๆด้วย อ๋อ เขาก็มีอาการแพ้ท้องเหมือนคนปกติเลยนะคะ เฮ้ย เดี๋ยวเราต้องรีบไปทำอาหารทิพย์แล้ว จะได้คืนชีพให้คุณ Bonehilda เดี๋ยวลูกออกมาเป็นโครงกระดูก และสิ่งของที่สองที่เราได้มานะคะ ก็คือ point ค่ะ ที่เราจะเอาไปแลก A Potion of Youth นี่แลกมาเลย หนึ่งพันห้าร้อย อ่ะ เหลือแค่อย่างเดียวนะคะ ก็คือ Day Flower เนี่ย มันจะเกิดจากการที่เราปักตาเจ้ากล้วยไม้กับทับทิมค่ะ เราจะทำการตัดกิ่งนะคะของกล้วยไม้เพื่อที่จะมาปักชำอยู่บนต้นทับทิมต้นนี้เลยละกัน นี่ คลิกไปเลยแล้วก็เลือกออคิดนะคะ ที่เราจะนำมาปัก ส่วนตัวดอกกล้วยไม้เนี่ยที่เราบอกว่ามันจะออกดอกตอนฤดูหนาวใช่ไหมคะ แต่ว่าปลูกข้างนอกไม่ได้ค่ะ เพราะมันหนาวเกิน ต้องเอามาปลูกด้านในบ้าน และเช้าวันนี้นะคะ ต้นทับทิมของเราที่ปักกิ่งดอกกล้วยไม้ไว้ก็ออกผลแล้วนะคะ นี่คือหน้าตาของดอก Day Flower ที่ยังอยู่บนต้น เห็นชัดไหม แล้วแล้วก็ได้เวลารังสรรค์เมนูอาหารนะคะ เราจะไปที่ Gourmet Meal เลยนะคะ แล้วก็เลื่อนมาด้านล่าง ไอตัว Ambrosia เนี่ยมันจะอยู่ล่างๆค่ะเห็นไหม วัตถุดิบเราครบสามารถทำได้ ในที่สุดก็เสร็จแล้วนะคะ อาหารทิพย์จานนี้ ได้ข่าวว่าราคาแพงซะด้วย ใครปล่อยคิว Bonehilda เข้ามาตอนนี้ <laughs> แต่ว่าก่อนที่เราจะไปกินนะคะ เราจะมาคลอดน้องก่อน ถ้ามองในแบบภาพมุมนี้คือเราไม่เห็นท้องคุณ Bonehilda เลยนะคะ เรามาลุ้นกันว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย อุ้ยคุณ Bonehilda ได้เป็นเด็กผู้ชายนะคะ เดี๋ยวชื่อเราจะมาสุ่มเอาจากตรงนี้เลย ได้เป็นชื่อแอนโทนีนะคะ
Nubu. Oh. Oh. Oh.
เฮ้ย ดูหน้าตาปกติอยู่นะ ไม่เป็นโครงกระดูกอะทุกคน ออกมาเป็น เป็นแบบเป็นคนปกติเลย แต่จริงๆก็อยากเห็นเป็นโครงกระดูกเหมือนกันนะคะเนี่ย
Levatra. Sholip.
โอเค กลับเข้ามาสู่เนื้อเรื่องแล้วนะคะ ตอนนี้คุณแม่ Bonehilda เนี่ยก็ได้ให้กำเนิดลูกชายมาแล้ว แล้วก็กำลังทานอาหารทิพย์ที่คามิลเนี่ยเขาได้ทำมาอย่างยากลำบากจากการหาวัตถุดิบนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูหน้าคุณ Bonehilda ในโหมด cast กัน ก่อนหน้านั้นเราจะมาดูก่อนว่าแอนโทนีเนี่ยโตมาหน้าตาจะเป็นยังไง ตอนเด็กๆคือมีแววดูน่ารักอยู่นะคะ และนี่คือโฉมหน้าของแอนโทนีตอนโตนะคะ โตมาแล้วก็ยังมีความหน้าหวานอยู่นะ แต่ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าเหมือนพ่อหรือเหมือนแม่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปแต่งน้องก่อน แต่งให้เสร็จเลย และนี่ก็เป็นชุดสำเร็จนะคะของแอนโทนีค่ะ อย่างที่บอกนะคะ จริงๆคุณ Bonehilda เนี่ยไม่ใช่ผี ไม่ใช่วิญญาณใน The Sims นะคะ เพราะฉะนั้นการกินอาหารทิพย์เนี่ยเป็นเพียงการเสริม story เนื้อเรื่องเท่านั้น การที่เราจะดูหน้าคุณ Bonehilda ก็เพียงแค่เปลี่ยนชุดเท่านั้นเองค่ะ นี่เป็นไงสาวผมแดง เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนให้ใส่ชุด maid เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็จะมาทำการ makeover คุณ Bonehilda ใหม่ และนี่ก็คือโฉมหน้าใหม่ของคุณ Bonehilda นะคะ จริงๆแล้วเป็นโครงหน้าเดิมนะ เราแค่เปลี่ยนตัวทรงผมนะคะ แล้วก็ใส่ skin เข้าไป แล้วก็แต่งหน้าเพิ่มเล็กน้อย โห คุณ Bonehilda แบบสวยซ่อนรูปมาก ซ่อนได้ขนาดนี้ เปิดหน้าคุณ Bonehilda ไปแล้วนะคะ รอบนี้เราจะมาเปิดหน้าของคามิลด้วย เจ้าโขถุงกระดาษคนนี้เนี่ย ภายใต้หน้ากากอันนี้จะเป็นยังไง เรามาลองถอดหน้ากากกันเลย ติ๊ง นี่ก็เป็นสาวผมแดงเหมือนกัน อันนี้คือเราสร้างไว้แต่แรกอยู่แล้วนะคะ ว่าตั้งใจให้เป็นผมสีแดง แล้วผมสีคล้ายๆคุณ Bonehilda ตอนนี้เลย อ่ะเดี๋ยวถอดหน้ากากด้วย หน้าตารวมๆก็จะประมาณนี้ค่ะ ชีก็จะเป็นสาวที่เสียงค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะคะ ที่สามารถทำให้คุณ Bonehilda ท้องได้เนี่ย ก็เป็นเพราะว่าเราตั้งค่านะคะ ให้ซิมตัวนี้เนี่ยสามารถไปทำซิมตัวอื่นท้องได้ ก็ขอจบซีรีส์นี้แบบบริบูรณ์เลยแล้วกันนะคะ โอ้โห ในเทปนี้เทปเดียวเนี่ยเราสามารถทำ Ambrosia สำเร็จ แล้วก็สามารถเปิดเผยหน้าคุณ Bonehilda ได้สำเร็จด้วย สำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้นะคะ สามารถกดไลค์แล้วก็กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันได้นะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย